ครับสวัสดีครับ <coughs> ตอนนี้เรากำลังจะเดินทางออกจากกรุงเทพนะครับ ไปนครหลวงเวียงจันทน์นะครับ <coughs> ผมมีทำงานที่นครหลวงเวียงจันทน์2 วันนะไปถ่ายรูปนะครับ แข่งขันยิงปืน IPSC ที่เวียงจันทน์นะครับ ตอนนี้อยู่บนเครื่องแล้วเตรียมกำลังจะเดินทางออกจากสนามบินดอนเมืองนะครับ โอเคครับ แล้วเดี๋ยวเจอกันที่สปป.ลาวเวียงจันทน์ครับ นี่ดีมากเลยครับ แถวที่ผมจองนั่งมานี่ ไม่มีผู้โดยสารท่านอื่นเลยนะครับ นี่ครับมีแค่ผมคนเดียวนั่งอยู่ในแถวนะ
ท่านผู้มีเกียรติคะเราได้นำทุกท่านค่ะมาถึงท่าอากาศยานนานาชาติวัดไตค่ะ เมืองเวียงจันทน์สปป.ลาว เป็นที่เรียบร้อยแล้วค่ะ ขณะนี้เป็นเวลา 7:30 น.ค่ะ 7:30 น.ซึ่งเป็นเวลาเดียวกันกับที่ประเทศไทยค่ะ เพื่อความปลอดภัย กรุณายังคงนั่งประจำที่จนกว่าสัญญาณแจ้งรัดเข็มขัดที่นั่งจะดับลง โปรดใช้ความระมัดระวังขณะเปิดที่เก็บสัมภาระเหนือศีรษะค่ะ พร้อมทั้งตรวจนับสิ่งของของท่านให้เรียบร้อยก่อนที่จะลงจากเครื่องบิน ในนามสายการบินแอร์เอเชียค่ะ กัปตันเกิดก้อง นักบินผู้ช่วยเปี่ยมสุขและลูกเรือทุกคน เราขอขอบพระคุณทุกท่านค่ะที่ใช้บริการของเราในวันนี้ และหวังเป็นอย่างยิ่งว่าจะได้มีโอกาสต้อนรับท่านอีกในเที่ยวบินต่อไปค่ะ
ครับสวัสดีครับ ครับสวัสดีครับ วันนี้เราอยู่ที่สปป.ลาวนะฮะที่เวียงจันทน์นะครับ อยู่ที่สนามยิงปืนที่เวียงจันทน์นะครับ นี่บรรยากาศในสนามยิงปืนนะครับ ด้านนอกนะครับ ด้านนอกของสนามยิงปืนก็จะมี ยุทโธปกรณ์เก่า จอดแสดงอยู่นะครับ อันนี้เป็นแมตช์ กีฬาแห่งชาติลาวนะครับ เป็นแมตช์ยิงปืน IPSC เมื่อวานมีไปแล้ว1วันนะครับ พอดีเมื่อวานกระทันหันฉุกเฉินไม่ได้มีเวลาถ่ายคลิปอะไรไว้ เดี๋ยวเราไปชมสนามครับ สนามข้างในสวยมากครับ บรรยากาศดีครับ
Hands collide like waves on the shore. Every touch leaves me craving more. Eyes meet, worlds' colors collide with you. Love's where I reside. Whisper your name in the rush of the breeze. Love like an ocean, rippling with ease.
สนามที่นี่ดีมากนะครับ มี รถกอล์ฟบริการ นักกีฬานะฮะ
Wild and free, even in dark skies. Your light remains through every storm.
นักกีฬาก็ทยอยเดินทางกันมาแล้วนะครับ
No need to pretend this love story will never end. Whisper your name in the rush of the breeze. Love like an
นี่ครับ รถกอล์ฟที่บริการนักส่งนักกีฬาเข้าไปในสนามนะครับ
ຖ້າໂອກ່ອນນະ ໂອວ່າທີມງານປືນໄດ້ ຖ້າໂອກ່ອນ
ເຂົາຈະໄປ
ດຽວແຕ່ງໂຕຖ້າ
ແຕ່ງໂຕຖ້າ.
ໂຕໄອ້ຕູ້ມາບໍ່ແມ່ນເບື້ອງນີ້ຫວາ?
ບໍ່ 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 ໄປເກືອບສຸດຢູ່ໃນເມືອງພຸ້ນ.
Your smile lit up like a sunrise glow. Touch so soft where the seasons flow. We met where the stars take their flight. Every moment with you feels just right. Whisper your name in the rush of the breeze. Love like an ocean rippling with ease. Heartbeats sink into the
ครับ ตอนนี้เราก็ เข้ามา ในสเตจการแข่งขันแล้วนะครับ ก็ ด้านหลังนะครับ อันนี้เป็นเศษยาวนะครับ32 นัด สนามดีมากเลยครับ ทางเดินกลางนี่เป็น ทางลาดทางเทปูนไว้เรียบร้อยนะครับ ก็ ทำเป็นแบบถาวรหมดเลยนะครับ เรียบร้อยแล้วครับ Safety Area นะครับ จะมีติดกระจกไว้ให้ด้วยนะครับ นะ มีโต๊ะมีกระจก นะใน Safety Area น้ำกินนี่ก็อยู่ วางอยู่หน้า Safety Area นะฮะ สนามจะอยู่แบบตรงข้ามกันเลยนะครับ จะ ถ้าเป็นช่างภาพเนี่ยทำงานง่ายเลยครับ เดินข้ามไปข้ามมานะอย่างเมื่อวานนี้ มีอยู่สักประมาณ5 สควอต นะฮะผมก็เดินถ่ายข้ามไปข้ามมาได้เลยสบายไม่เหนื่อยมากนะฮะ วันนี้บรรยากาศดีนะครับครึ้มๆ นะครับก็จะเห็นว่า จุดพักคอยของนักกีฬานี่เป็นหลังคานะฮะ มีหลังคาอย่างดีเรียบร้อยเลย นะครับสนาม เป็นสนามหญ้า นักกีฬาก็เริ่มทยอยเข้ามาแล้วนะครับ มาชมบรรยากาศฮะการแข่งขันกันครับ
โอเค ยินดีต้อนรับสู่ step 9นะครับ step 9ใช้กระสุนอย่างน้อย 12 นัด 60 คะแนน ไอ้ 12 นัดเนี่ยนับง่าย เพราะโหมด timer มันขึ้นนะ ให้ระวังนะ โอเคครับ
Are you ready? Stand by. Clear time. 3470.
ຂ້ອຍຢາກໄດ້ເອຫຼາຍໆ.
ໂອ້ຍ ເນາະ ເນາະ ເນາະ.
ຂ້ອຍຢາກໄດ້ເອຫຼາຍໆ.
<laughs>
มามามาไม่
ยิงเร็วจัง